ผมว่าเพียวเนี่ยมันอันดับหนึ่งของการเกษตรนะ มันเห็นผลฉีดแล้วเห็นผลอำนาจสูงมาก
สักหน่อย
สี่ห้าวันฉีดแล้ว
อ่า
โอ้โหจะภูมิใจมาก
อืม
ส่งเข้าประกวดได้ไหนเลย ถ้าไม่เจอเพียวนะไม่อยู่ไม่ได้อย่างนี้ขอบคุณบริษัทเพียวที่เพียวมาให้เกษตรกรได้อยู่เย็นเป็นสุขสมความที่ตั้งใจฉีดว่าต้องได้อย่างนี้ได้จริงๆไม่ผิดหวัง
ครับ ไม่ผิดหวังที่สั่งเพียว ตอน ปลูกมะนาว นางงาม สนับสนุนโดย เพียวเวิร์กเพิ่มผลผลิตคูณสอง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรเพียวเพียวรายการเกษตรยุคใหม่ที่ใส่ใจในเรื่องของการทำการเกษตรและทำให้เป็นเรื่องที่ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้เนี่ยบาสมาอยู่ที่ในสวนกันบ้างดีกว่าที่นี่นะเขาปลูกมะนาวคุณผู้ชมเป็นพันธุ์แป้นพิจิตรลูกใหญ่น้ำเยอะแต่กว่าจะลูกดกลูกสวยขนาดนี้ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายเจ้าของสวนที่เนี่ยก็คือคุณลุงเพียรหรือว่าอดีตนายกเพียรครับเป็นนายกอบตในพื้นที่ตรงนี้นะครับคุณลุงอายุเยอะแล้วน่าจะประมาณแปดสิบกว่าๆได้แล้วเนี่ยยังแข็งแรงอยู่เลยแต่ว่าตอนนี้คุณลุงจะอยู่ไหนและเราจะอยู่ไหน โอ้ อีกไกลเลยดูดิ แล้วไปไหนเนี่ยไปไปมามาไม่ได้ออกอ่าวไทยนะดูดิคุณคุณผู้ชมเอากำลังเอาเป็นแบบ ส่งแรงใจช่วยบาสด้วยละกันนะคุณลุงคุณลุงเพียรช่วยด้วยจะตกน้ำแล้วช่วยด้วย บรรยากาศมันช่างร่มรื่นเหลือเกินคุณผู้ชมครับเดินเข้ามาตรงนู้นก็มะนาวตรงนี้ก็มะพร้าวโอ้มีของเยอะแยะไปหมดเลยครับพื้นที่กว่าเจ็ดสิบห้าไร่ถ้าดูภาพแล้วเนี่ยสวยมากๆครับวันนี้เนี่ยมาอยู่กับคุณลุงเจ้าของสวนแห่งนี้เฟี้ยวมากๆหล่อที่สุดในสามพรานจังหวัดนครปฐมแล้วครับขอต้อนรับนะครับคุณลุงเพียรสังปรีดาครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุแปดสิบห้าครับ
แปดสิบห้ายังแข็งแรงอยู่เลย
ครับ
นะฮะทำอะไรบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้ก็ทำมะนาวอยู่ทำมะพร้าว
อืม
ก็ ฉีดยาก็ฉีดด้วยตัวเอง
ครับ
อืมพอฉีดเพียวเนี่ยอืม
อ๋อก็สามารถฉีดได้
ฉีดได้เพราะมันไม่มีสารพิษ
โอ้ยเยี่ยมเลย
อืม
นะก็ก็ส่วนใหญ่พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่สวน
นะ เป็นที่พื้นที่สวนนะครับที่ที่สวน
ครับ อืม
อ่าสวนตรงนี้อยู่ในเขต อำเภอสามพรานนครปฐมเนี่ย
ครับ
จะเป็นพื้นสวนหมด
อืม คือมันจะแตกต่างจากที่อื่นของนครปฐม
แต่มัน มันต่างกันครับ
ต่างยังไงบ้างครับ
คือเพราะว่าที่จังหวัดนี้มันมีที่ลุ่มและที่ดอน
อืม
ที่ดอนคือตั้งอำเภอเมืองขึ้นไปทางกำแพงแสนเขาเรียกว่าพื้นไร่ตอนนั้นดอนไม่ค่อยมีน้ำที่
อ๋อ
อำเภอสามพรานเนี่ยติดแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำท่าจีนวิ่งเข้ามาได้ถึงบ้านเลย
อ๋อ
แล้วก็ติดต่อทางสายบ้านแพ้ว บ้านแพ้วน้ำบ้านแพ้วก็มามาจากเขื่อนไอ้ เมืองกาญนะ
น้ำเจอน้ำ
เออมันมันมาประสานดีเขาทำเขื่อนกักไว้มันเวลาน้ำเค็มน้ำก็จะไม่ขึ้น
อ๋อ
น้ำสมบูรณ์ทั้งปีเลย
ก็เลยเหมาะกับพืชสวน
อ่าพืชสวน
อ่าปลูกผลไม้พืชผักสวนครัว
ครับ
แบบนั้นไปแต่บอกเลยคุณผู้ชมนี่เป็นแฟนคลับของช่องเราด้วยของเพียวใช่ไหมติดตามเพียวมาตลอด
อืม อ่า ติดตามเพียวมา
ดูมานานหรือยัง
ตลอดแล้ว แต่มาใช้เอาก็ประมาณปีนึงเนี่ย
ครับ
ปีที่แรกมะนาวเนี่ยมันก็ ไม่ดีแล้วก็คิดว่าปีนี้จะไม่เอาลูกนะ คิดไปคิดมาก็เลยบอกว่านึกในใจว่า เฮ้ยตัดสินใจลงเพียวดีอะ
ครับ
คล้ายๆมันเหมือนคนมันหยุดคิดแล้วอะ
อ๋อ
หยุดมันแบบ จะก้าวไปก็ไม่กล้าก้าวอะไรแบบเนี้ย
เออ
จะถอยหลังก็ไม่กล้าถอย
คือคิดมานานแล้วแหละคิดไม่ตก
คิดไม่ตกก็ดีคิดว่าเออเอาลองสั่งเพียวมา
ครับ
สั่งเพียวมาเพียวหนึ่งเพียวสองเนี่ย่
อาสั่งสูตรดั้งเดิม
เพียวหนึ่งเพียวสมาคู่ก่อนมาลองดูก่อน
อืม ครับ
แต่ที่มาลองมาลองดูประมาณสักสิบกว่าวันเอาผิดตาเลยนะ
อ๋อเป็นยังไง ผิดตายเป็นยังไงแต่ก่อนมันเป็นยังไงคุณลุง
แต่ก่อนใบมันเหลืองเหลืองแล้วก็มันมันมันไม่มันไม่เขียวใบมันแดงคล้ายๆมันเหมือน
เป็นโรค
คน อมโลกอะไรแบบนี้
อ่าไม่ค่อยแข็งแรง
เหมือนเหมือนอมโลกมันไม่กระปรี้กระเปร่าแบบนั้นน่ะ
อืม
ทีนี้มาโดนเพลียวเขามันก็ผิดตาถนัด
เป็นยังไง
เขาเลยสั่งซื้อมาเรื่อยๆผมว่าเพลียวเนี่ยมันอันดับหนึ่งของการเกษตรนะ
<laughs> เออ ครับยังไงอะคุณลุงอันดับหนึ่งยังคือยังไง
อืม อันดับหนึ่งคือว่า มันเห็นผลฉีดแล้วเห็นผล เห็นผลเรียกว่าได้ผลดีเรียกว่ามันยังไงอะ ใบดำลูกดกฉีดไปปังกันเนี่ยประมาณอาทิตย์ฟ้าเนี่ย ก็จะรู้ว่า ต้นไม้กระปี้กระเป๋าขึ้นเหมือนคนได้กินน้ำกินท่าออกกำลังมันมั้นมันมันแบบ
อ๋อ โอ เหมือนได้ได้สารอาหาร
มาได้สารอาหารมันบำรุงกันเนี่ยแล้วก็ฉีดเรื่อยมาก็เออก็ประสบความสำเร็จ
มาถูกทาง อืม อืม แต่แต่
ก็ยังขอบคุณบริษัทเพรียวอยู่มากๆตอนนั้นผมจะขึ้นไปหากันนะพูดตามความจริงแล้วดีดีจริงๆอ่ะ
ครับ อืม
ดีจริงๆเพียวแล้วเพียวเนี่ย การฉีดเพียวกับสารเคมีเนี่ยมันผิดกัน
ครับยังไงคุณเล่าเลย
มันผิดกันคือว่า เราฉีดสารเคมีเนี่ย การคุ้มโรคคุ้มแมลง มันจะคุ้มได้ไม่เกินสิบวันก็เพราะนั้นต้องฉีดแล้ว
อ๋อ ทับไปอีก
อืมต้องฉีดฮะสิบวันต้องฉีดไอสารเคมีอะ
อืม อืมอืม
สารเคมีถ้าตัวอ่อนๆก็เอาไม่อยู่ตัวแรงๆแล้วก็ฉีดต้องละเอียดติดตังหมดไอ้ตรงไหนเว้นเอาไม่ถูกมันโรคก็เข้า
มาอีก
ไม่เหมือนพิษแล้วก็หันเพลียวเนี่ย
เออ
เพียวเนี่ยมันพูดง่ายๆว่า ความคุ้มครองเขารัศมีของตัวยาเนี่ย อำนาจสูงมาก
อ๋อ วงกว้าง
อำนาจสูงคือว่ายังไงมันแผ่วงกว้างคือว่าฉีดไปแล้วเนี่ยมันมัน ฉีดไม่ทั่วไม่ละเอียดเหมือนเคมีนะ
ครับ
แต่ก็ได้ผลคุ้ม คุ้มเรียกว่า ไอ้นั่นอยู่ได้สิบวันไอ้นี่อยู่ได้ประมาณ เดือนหนึ่งอยู่ได้
โอ้ฉีดน้อยกว่า
ฉีดน้อยฝ่า
แต่มันควบคุมได้มากกว่า
อืม แล้วสารเคมีอย่างมะนาวเนี่ย ถ้าใช้กันจริงเอาโรคให้อยู่เนี่ย ไม่ต่ำกว่าสามสี่พันบาทเฉียดเที่ยว
อืมใช้เงินเยอะ
มันเยอะแล้วฉีดเพียวยังไม่ถึงพันดีเลย
อ่าอยู่เป็นเดือน
เอออยู่เป็นเดือน ฉีดแล้ว
อ่า
โอ้โหจะภูมิใจมาก
อืม
ส่งเข้าประกวดได้ไหนเลย
ก็คือเป็นมะนาวนางงามเลยแหละ
ได้
อ่าคือตอนตอนคำว่านางงามก็คือว่ามันสวยลูกมันดี
เพราะว่า สวย
เพียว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 เกษตรกรทั่วไทยใช้เพียว ถูกถูกแล้วก็ดีดี
แต่แต่ก่อนเนี้ยลูกมันเป็นยังไงคุณลุง
อืม แต่ก่อนเนี่ยลูกโลกมัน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 คล้ายๆว่าสีมันไม่สวย
อืม
แล้วก็หลุดฝามหลุดร่วงเนี่ยหลุดร่วงไอ้นี่ขั้วเหนียวด้วย
อืม
สมัยทำเคมีนะผมทำมะนาวมาเนี่ย เกือบยี่สิบปีอะ
ครับ
เนี่ยรุ่นที่ใช้เคมีนะหล่นที่ดินเนี่ยเกลื่อนไม่ เอาตัวยาตัวไหนมาใส่ขั้วเหนียวเอาปุ๋ยใส่ยังไงยังไง มันก็ไม่อยู่
อืม
แต่เพียฉีดเพียวก็ผมก็ไม่ใจ เดินไปนี่ไม่เจอสักลูก
เอ้าไม่มีเลย
ไม่มีเลยไม่มีขั้วไม่มีหล่นเลยไม่มีไม่หล่นผลต้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่มีอ่ะ
ก็คือขั้วเหนียว เนี่ยดูสิ
ขั้วขั้วมันเหนียวแล้วดึงมานี่นะ
เหนียวอยู่
เหนียว
<laughs> ไม่ได้
คนเก็บยังบ่นเลยว่า ลุงมันมันเหนียวอะบอกเฮ้ยกูฉีดยาใหม่วะ
อ่าถ้าเป็นแต่ก่อนนี่หลุดร่วงติดไม้ติดมือมาแล้ว
เดี๋ยว อ่าเมื่อก่อนมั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 น มันคั่วไม่เหนียว
อ๋อขั้วเหนียวแตกง่ายลูกเยอะ
ลูกเยอะ
ลูกใหญ่ด้วยไหม
ลูกใหญ่ด้วยครับ
โอ้ย
อืมลูกใหญ่
แล้วก็คือลูกใหญ่ผิวสวยอีกอย่างนี้เวลาไปขายเขาชอบเลย
ปีสวย ชอบ
แสดงว่าตอนนี้ใช้เพียวคือประทับใจเพราะว่ามันประหยัดประหยัดไปเยอะ
ประหยัด
แล้วก็คุณภาพเขาสูง
ประหยัดชีวิตคน
เออยังไงอะ
อืมเอ้ามันคล้ายๆแบบพอฉีดฉีดเพลียวนี่นะ
ครับ
มันพอมากินน้ำกินท่ามันก็ไม่รู้สึกจะเพลียเผลออะไร
ครับ
แต่ฉีดเคมีนี่
อ่า
โอ้โหมันน้ำยังไม่จะกินตอนฉีดยังไม่กล้ากินเลย
อืม
เพราะว่ามัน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 ยังไงมัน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 ทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย
สารเนอะ อืมอ่อนเพลียเหม็นอีก
เหม็นไอ้เรื่องเหม็นใส่หน้า
ใส่หน้ากาก
กระกากนี่
ก็ยังทะลุ
ยังมีกลิ่นนี่
กินทะลุเข้าไปแสดงว่าคนคนเกษตรกรเองอะก็สุขภาพไม่ดี
น่าสุขภาพไม่ดี
พอใช้เพียวไปมาจากธรรมชาติ
ทีนี้ว่าคน ผมว่าเกษตรทุก คนถ้าเมื่อได้ฟังเพลียวแล้วเนี่ย ช่องเจ็ดสิบสองเนี่ย ก็ควรจะพิจารณาดูว่า มันได้ผลดีมากนะ
อืม
ควร เกษตรกรทั่วไปถ้าสงสัยก็มาถาม ผมได้เลยเรียกว่าผมใช้ยังไงทำยังไงเนี่ยเขตใกล้เคียงนี่มัน แล้วก็ขยายผมขยายไป ให้เพื่อนแล้วก็ลูกชายลูกชายก็เริ่มขยายเพราะว่ารู้จากเพียวช่วงยังสั้นๆอยู่
ครับ
แต่รู้สึกว่าความสั้นของที่รู้จักเท่ากับความยาวที่แล้วมานานนักหนาเลยเนี่ย
อ๋อคือ
อืม
คือถึงแม้ว่าเจอเพียวช้าไปแต่ <coughs> แต่มันก็มีประสิทธิภาพ
ช้าไป ประสิทธิภาพความฟ้าง
อ๋อ
เกือบเท่า
ช่วยได้
อืมช่วยได้
อ๋อแสดงว่าใครจะทำเกษตรกรเก่งไม่เก่งมาเจอเพียวเนี่ยช่วยได้เลย
ช่วยได้
ครับ
คล้ายๆว่า เราจะให้เด็กๆฉีดยังได้เลยเขาก็เด็กเอ้รู้ภาษาฉีดเนี่ย
อืม
ก็ได้ผล
เพราะมันไม่มีเคมี
คือว่าการให้ทางใบเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องถูกทั้งห้าใบมีอย่างนี้อย่างนี้สมมติเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
มันถูกสักสี่ใบเหลือสามใบแต่เคมีเว้นถ้าถูกสามใบเหลืออีกสองใบไม่ได้โลเข้าเลย
ไม่ได้ ก็คือต้องเข้าทุกใบ
เข้าทุกใบทุกฉีดละเอียด
แต่เพียวแค่แบบคลุมคลุม
เพียวเนี่ยไปฉีดขอให้ละอองไปโดนนะทั่วๆเนี่ยแล้วมันจะได้ผล
โอ้แล้วแล้วคุณลุงใช้แค่เพียวหนึ่งกับเพียวสองใช่ไหม
ได้ผล เพียวหนึ่งเพียวสองซุปเปอร์เพียวเพียวเวิร์ก
ซุป ผสมยังไงคุณลุงเผื่อคุณผู้ชมชมอยู่อยากจะใช้กับมะนาว
คือผสมก็ก็ส่งน้ำก็ร้อยลิตร
ร้อยลิตร
เพียวเวิร์กนี่ก็ห้าซีซีนะ
เพียวเวิร์กเพียวเวิร์กคือฉลากแดงฝาเขียว
อืม อ่า แล้วก็เพียวสองห้าซีซี
เพียวสองห้าซีซี
อ่าซุปเปอร์เพียวก็ใส่สิบซีซีนะ
ฝาม่วง สิบซีซี
เพียวหนึ่งนี่ใส่ ประมาณสิบซีซี
สิบซีซีอ่ะเพียวหนึ่งสิบซีซีก็คือผสมน้ำร้อยซีซี
อ่าไปไป
ให้ใส่เพียวเวิร์กไปก่อนนะคุณลุงเพียวเวิร์กอ่ะให้ใส่ไปก่อน
เยก อ่า ใส่ไปก่อน
แล้วก็ตามด้วยซุปเปอร์เพียวก็ได้หรือว่าเพียวหนึ่งเพียวสองตามลงไป
อืม นี่ครับ
นะแล้วก็ไปฉีดฉีดก็คือแค่ละอองอ่ะ
อ้าวแค่ละอองฝอยๆมันมันฉีดง่ายง่ายสีดูแล้วไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรมันฉีดง่าย
อืม ครับ สุขภาพเราก็ปลอดภัย
ทุกปลอดภัยครับ
แล้วก็ไปฉีดมะนาวมะนาวนี่คือคุณลุงจะฉีดยังไงฉีดตอนเช้าตอนเย็นหรือตอนไหนครับ
ก็ฉีดตอนตั้งแต่ตีห้า ตีห้าก็เลิกสามโมง
ทำไมถึงเราต้องเลือกฉีดช่วงเช้าอะครับ
ก็ทางบริษัทเว้นว่าอากาศร้อนห้ามฉีด
อื
มันจะไม่ได้ผล
ม เกี่ยวเกี่ยวได้ไหมเพราะ
พืชได้พวกสารทางใบโดยมากจะฉีดช่วงอากาศเย็นๆแสงแดดไม่มี
อื ม อืม
แล้วถ้าเราโตไปถามทาง
อย่าง ทีมงาน
คุณทีมงานเขาบอกถ้าวันไหนอากาศครึ้มๆฉีดได้ทั้งวันเลย
อ๋อ
ไม่มีแดดฉีดได้ทั้งวัน
คุณลุงแล้วมันเกี่ยวไหมอย่างตอนเช้าเนี่ยปากใบมันเปิด
อ่า
พอฉีดมันก็ดูดซึมได้ด้วย
ฉีดดูซึมได้นาทีก็ดูตามใบ
เพราะฉะนั้นก็คือฉีดช่วงเช้าดีที่สุด
ที่ ช่วงเช้าดีที่สุด
ฉีด ฉีดช่วงเที่ยงช่วงบ่ายเนี่ยมันร้อนไป
ร้อนมาร้อนช่วงจังหวะร้อนมันไม่ได้ผลอ่ะจะต้องเอาที่ช่วงเช้า
นะครับ อืมก็เลยได้ผลแบบนี้อันนี้คือมะนาวเนอะ
อืม มะนาว
มะนาวแล้วเดี๋ยวมีอะไรอีกไหมครับที่จะพาไปดู
ก็มี มะพร้าว
มะพร้าวผลไม้มีอะไรบ้าง
ผลไม้ก็มีสองอย่างที่ทำไอ้ลูกลูกต่างหากลูกก็ทำอยู่ด้วยกันเนี่ยเริ่มปลูกฝรั่งปลูกชมพู่
ครับ ครับ ชม ชมพู่ฝรั่งแล้วเดี๋ยว
แต่ตอนนี้เขากำลังจะสั่งสั่งเพียวมาเมื่อวันซื้อเนี่ย
อ่า ครับ
สั่งมาสี่ขวดน่ะ หามาให้ลูกอ่ะ
ครับ
สี่ขวดสั่งมาให้ลูกแล้วก็จะเริ่มทำดอกพอปีกายเขา
โอ้
สั่งมาทำดอก ให้มาออกดอกเดี๋ยวออกลูกแล้วก็ จะเห็นผลอ่ะ
ฉีดอีกแน่นะเดี๋ยวต้องมาติดตามครอบครัวนี้กันแบบทุกส่วนเลยจริงๆมีให้ดูตรงนู้นตรงนี้เยอะเลยอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ให้คุณลุงพาไปเก็บมะนาวหน่อยวันนี้อยากได้ไปทำต้มยำอยากได้ไปทำน้ำพริกกะปิอยากได้ไปทำส้มตำด้วยไปเก็บมะนาวกันดีกว่าไปวันนี้จะขโมยไปสักสามสี่สิบโล
ได้ ได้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  ได้ได้ครับ อืม อ่า
มะนาวลูกมันใหญ่มาก
ก็ฉีดเพลียวถ้าไม่เจอเพลียวนะไม่อยู่ไม่ได้อย่างนี้ได้ผลมันได้ผลจ้ริงๆนะลูกดก
โอ อืม
แล้วก็งอกงามใบดำ
เพียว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 เกษตรกรทั่วไทยใช้เพียว
เพียวท้าให้ลอง สินค้าเกษตรยอดนิยมอันดับหนึ่ง
เพี้ยแป้งค่ะ ลงทั้งส่วนเลยค่ะ เป็นแคงเกอร์แล้วก็แมลงเยอะใบเหลืองก็ลองผิดลองถูกมาเยอะพอมาใช้เพียวเนี่ยค่ะแมลงบินหนีไปเลยลูกสวยค่ะผิวสวยขึ้นใช้เพียวประหยัดมากเห็นผลทันตาเลยอย่างเงี้ยค่ะแนะนำเลยค่ะขวดเดียวอยู่จริงๆทั้งบำรุงทั้งป้องกันใช้เพียวอย่างเดียวอยู่เลยค่ะลดต้นทุนแล้วไม่ต้องเสียสตังค์ไปซื้อยาฆ่าแมลงอีกอย่างเงี้ยค่ะไม่เกินเจ็ดวันเห็นผลช่วยประหยัดลดต้นทุนเห็นผลจริงอะได้รับผลตอบแทนมาจริงอยากให้ให้ได้ใช้ค่ะไม่โกหกนะคะเนี่ยก็เห็นอย่างเงี้ยนะคะเห็นที่ใช้เนี่ยค่ะใช้ของจริงเลยค่ะก็ลองผิดลองถูกมาเยอะแล้ว
ครับ อืม อืมความ อ่า ครับ อืม
จ้ะเพียวเห็นผลค่ะ
ครับ
มันคุ้มค่าแล้วก็ประหยัดมันตอบโจทย์ตรงโจทย์มากเลยอย่างเงี้ยมันเห็นผลชัดเจนมากอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
คุ้มค่ามากอย่างนี้ต้องเพียวค่ะ
ชุดสุดคุ้มสำหรับชาวสวนผลไม้ ซื้อ แปด แถม สิบเอ็ด ซุปเปอร์เพียว สาม ขวด เพียวเวิร์ก สาม ขวด เพียวพาวเวอร์ สอง ขวด ราคาปกติ เจ็ดพันห้าร้อยสามสิบ บาท เหลือเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบหก บาทเท่านั้น แถมฟรี เพียวผง ห้า ซอง เพียวเอ็กซ์ ห้า ซอง หมวกสุดเท่หนึ่งใบ มูลค่า สี่พัน บาท ราคานี้เฉพาะ ห้าสิบ สายแรกต่อวันเท่านั้น ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศ สนใจโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า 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 ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เก้า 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 ไลน์ แอส ไอ เกษตรเพียว ท้าให้ลองรับรองจะติดใจ เพียว สินค้าเกษตรยอดนิยมอันดับหนึ่ง
สนับสนุนโดยเพียวผง ตัวเดียวโดน ตัวเดียวอยู่
นี่เก็บเลย
เนี่ย
โอ้เอามาใส่ โอ้ยคุณผู้ชมนี่ตั้งแต่ทางหน้าบ้านตรงนู้นล่องเรือกันมาลงเรือน้อยลอยวน <laughs> ล่องล่องเรือเข้ามาในในตรงนี้ในร่องเหรอคุณลุง
ในร่องในนี้เรียกร่อง
มันมีกี่ร่องเนี่ยมีกี่ร่อง
มีทั้งหมดเก้าร่อง
เก้าร่องโอ้โห
ร่องละ เก้าสิบสามวา
เออประมาณกี่ต้นเนี่ยร่องหนึ่งกี่ต้นเนี่ย
ร่องหนึ่งประมาณสี่สิบสองต้น
โอ
ทั้งหมดใน้สี่ร้อยยี่สิบ
อ๋อเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยดูสินี่อยากให้คุณผู้ชมดูมะนาวลูกมันใหญ่มากทำไมใหญ่ขนาดนี้คุณลุง
นะ ยายก็ฉีดเพลียวถ้าไม่เจอเพลียวนะไม่อยู่ไม่ได้อย่างนี้นี่เราพูดเรื่องจริงๆ
ครับพอเจอเพียวมันก็อยู่ได้
อยู่ได้
มันก็แข็งแรง
คนเราเนี่ยพูดความจริง
ครับ
ไม่ใช่ว่าเออทางบริษัทเพียวมาต้องให้พูดนะเปล่าพวกบริษัทเพียว
อืม
ไม่เกี่ยวเกี่ยวกับผู้ทำที่พี่พูด
อ่า ประสบการณ์จริงๆ
ประสบการณ์มานานแล้วพูดด้วยความจริงใจ
อืม
ผมให้เนี่ย เข้ามาตำบลตลาดยีราถามว่าผู้ใหญ่เพียรนายกอบตเนี่ยนิสัยเป็นยังไงพูดเป็นยังไง เป็นคนยังไง
อืม
ให้ถามดู
ทุกคนรู้จัก
คนเราทุกคนรู้จักหมดเขาแต่เดี๋ยวนี้อายุมันเยอะแล้วก็
อื ม
ไอเด็กรุ่นหลังไอ้ถามตัวเท่านี้มันก็อาจจะไม่รู้นะต้องถามรุ่นนี้
ไปถามถามรุ่นโตโตหน่อย
<laughs> เราโตน้อย
รุ่นพ่อรุ่นแม่หน่อยอ่าเป็นเป็นนายกมากี่ปีนะ
เออเนี่ยเราเรา นายกสี่ปี
โอ้
เป็นผู้ใหญ่มาห้าปี
นายกจังหวัดเลยเหรอ หรือนายก
นายกอบต
อ๋อตำบลตำบลอ๋อท้องถิ่นโอ้
เออท้องถิ่นท้องถิ่น ท้องถิ่น
ก็แสดงว่ากว้างขวาง
อืม
นั่นเนี่ยใช้ชื่อเสียงนะการันตีเลยนะ
ครับ
นะว่าใช้เพียวจริงๆเนอะ
ใช้เพียวจริงๆ
นะแต่คุณลุง
คือว่ามันผมยังบอกว่าบางคนเขาว่าได้สปอนเซอร์เฮ้ยไม่ได้อะไรไม่รู้จักบริษัทเพียวแต่จะอยากจะไปหาที่บริษัทว่าจะไปคุยว่าเออตัวยานี้มันดีจะไปขอบคุณที่บริษัทเลยนะ
ครับ คืออยากจะมาหาเลย
เออจะไปหาบริษัทเลยเนี่ย
ไม่ต้องไปถึงกรุงเทพ
นี่เนอะแล้วเราไปเรียกว่า
ครับ
เราพูดเรื่องความจริง
ครับ
อืม
เนี่ยวันนี้มาหาคุณลุงถึงที่แล้วเป็นตัวแทนจากทางเพียวคุณลุงจะฝากอะไรไปถึงทางบริษัทไหมคุณลุง
ก็ก็ขอบคุณบริษัทเพียวที่เพียวมาให้เกษตรกร
ครับ
ได้อยู่เย็นเป็นสุขหมายความว่าพืชไร่ทุกชนิดเมื่อ พอฉีดเพียวแล้ว
อ่า
เพียวก็ตอบสนองด้วยความต้องการของผู้
อืม
ผู้ที่ฉีดและผู้ที่นึกถึง
อืมเกษตรกร
ผมเกษตรกร
อืม
เพราะเกษตรกรปลูกพืชไร่เนี่ย
อืมมันได้ผล
ได้ผลมันได้ผลจ้ริงๆนะ
โอ แล้วคุณลุงก็ดูเพียวมานานแล้วด้วยเนาะ
ได้ผล ดูเพียวมานาน
แล้วก็ใช้แล้วก็ใช้อีกสั่งซื้ออีก
อืมใช้ สั่งเรื่อยตอนนี้เดี๋ยวก็สั่งอีกเนี่ย
โอ้ขอบ ขอบคุณคุณลุงนะครับในในนามของแบบทางเพียวต้องขอบคุณที่ที่ใช้เพียวยาวนานแล้วก็แนะนำต่อด้วยใช่ไหม
ใช่ แนะนำต่อ
โอ้น่ารักจริงๆเลยสิ่งหนึ่งที่บาสเห็นก็คือว่าถ้าเกษตรกรเนี่ยตั้งตัวตั้งต้นไม่ถูกอ่ะมันจะไปเสียเงินกับยาสารเคมีเยอะมาก
ถูกตอนนี้อ่ะมันเหมือนคนเนี่ย จะคิดไปนครปฐมเนี่ยหันเลียงฝั่งไปทางไหนวะเนี่ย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 
อ่ะ หลงทางว่างั้นเถอะ
มันไปมันไม่ได้จุดเออถ้ามันมีทางไปตามจุดเนี่ยแล้วมันจะสะดวกมาก
อืมอืม
ผมบอกว่าเพียวนี่เขาเปิดทางให้กว้างขวางในที่เดินเนี่ย
อ่า
คนเขาต้องเข้าใจเดินเนี่ยมันเราจะรู้สึกว่าเออมันสบาย
มันประสบความสำเร็จ
เนี่ยเรา
เพียวมันมีทางให้เดิน
มีทางให้เดิน
และมันลดต้นทุน
ลดต้นทุน
ผลผลิตเพิ่มขึ้นและลูกใหญ่ด้วยดูสิเวลาเอาไปขายแม่ค้าเขาว่ายังไงคุณลุง
อืม ผลผลิต อืม แม่ค้าเขาก็ชอบอ่ะสิ
เนี่ยเขาว่ายังไง เนาะ
ชอบ
นอกจากแม่ค้าชอบเนี่ย
แต่มันก็ดูตลาดนะ
ผมก็ชอบ เออ
มันก็ถูกถูก แพงแพงมันก็ตามตลาด
ขึ้นอยู่กับราคามะนาว
เออตามตลาดแต่มาขายคล่อง
แล้วบางทีเราจะเห็นว่าอู้มะนาวถุงเบ้อเร่อเลยยี่สิบบาท
นั่นนั่นมันมีขึ้นมีขึ้นโลขึ้นลง
บางทีโอ้โหมะนาวโลละร้อยสองร้อยอ๋อแต่วันนี้ขอเหมามะนาวเลย
ได้
ฟรีนะ
ฟรีเลยไม่โอ้เอาไปฟรีเลยเดี๋ยวเต็มกระป๋องใส่เต็มกระป๋อง
ไม่ติดเต็มลำเรือเลย
เอา
<laughs> ถ้าถ้าขนได้ก็เอาไป
ไอ้ก็ได้เอาไป
คุณลุงเก็บให้อีกสักสามสี่ลูกได้ไหมเก็บไปคุยกันไปดีกว่าฝั่งนู้นเนี่ยมีมีเหลือไหมลูกมันใหญ่ๆอ่ะ
นี่ เนี่ย
เชื่อ
ทางนี้
เชื่อว่าแต่ก่อนเนี่ยมันต้องเป็นแบบขรุขระ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเงี้ยไหมเนี่ย
โอ้
มันติดเป็นราวอ่ะ
โอ
มัน้ติดเป็นราว
ตอนนี้แบบเวลาเราได้เจอเพียวไม่เข้ามาดูมะนาวหรือไปมะพร้าวไปตรงอื่นเงี้ยเรามีความสุขไหมฐานะเกษตรกร
มีความสุขอืม
มีความสุขเพราะอะไรครับ
ตอนนี้เรียกว่าใจน่าสบาย
อืม คุณลุงมาไหม
เพื่อ เหมือนมีเพียวเป็นเพื่อนนี้
เออคุณลุงมาเหยียบมาเนี่ย
เฮ้ยไปไหนไปด้วยกัน
เออ
อืมไป
เราจะได้แบบมีความสุข
นี่มันมันมัน
ใช่ไหม
คนเราเมื่อลงทุนไว้แล้วเนี่ย
อืม
ถ้ามันไม่ได้ทุนคืนเนี่ยมันก็ยุ่งเหมือนกันนะชีวิต
โอ้
เกษตร
มันเป็นหนี้มันเป็นหนี้ไงคุณลุง
เกษตรกรผมไม่ได้ว่าย้ำแล้วย้ำอีกไม่ได้รวยทุกคนนะ
ครับ
เหมือนพวก ทำกุ้งเหมือนกัน กุ้งมันกินโฉนด
อ่า
ไอ้พวกมะนาวพวกสวนอะไรมันก็กินโฉนดก็มีสมัยก่อนๆน่ะ
ครับอ่า
แต่มารุ่นนี้อ่ะ หัวทันสมัยยาก็ทันสมัยขึ้นเนี่ย
อ่า
ไม่ค่อยกินละโฉนด
อืมอืม ก็คือได้กำไรแหละ
กำไร
ได้กำไรเพิ่ม
ได้
แล้วเกษตรกรก็มีความสุขสุขภาพแข็งแรงด้วย
อืมสมัยก่อนๆความรู้คนเราเนี่ยมันน้อยมันก็ไปตามยุคตามสมัยนะ
อืม ครับได้คุณลุงเราพูดกันมาเพลินมากเวลารายการหมดลงแล้วเนี่ย
เหรอ
หมดลงแล้ว
อ่า
สุดท้ายถามเลยใช้เพียวประทับใจอะไรจากเพียวบ้าง
ก็ประทับใจหลายอย่างอ่ะ
อืมเช่น
อืมได้ผล
อืม
ลูกดก
อืม
แล้วก็งอกงามใบดำอืมสมความที่ตั้งใจฉีดว่าต้องได้อย่างนี้ได้จริงๆไม่ผิดหวัง
ครับ ไม่ผิดหวังที่สั่งเพียว นะที่สั่งเพียวมา
ไม่ผิดหวังทำแล้วไม่ เกษตรกรทั่วไปถ้าจะใช้นะถ้าใช้เพียวแล้วไม่ผิดหวังมีหลายสูตรหลายนั้น
ครับ ครับ
อ่านตามฉลากดูได้ได้ได้เป๊ะๆเลย
ครับและถ้าสมมุติมีสิบคะแนนให้เพียวกี่คะแนน
เพียวว่า
อ่า
ถ้ามันมีคะแนนเยอะก็เต็มที่เต็มร้อยไปเลยเต็มร้อยไปเลยเต็มร้อยไปเลย
ให้เต็มร้อยเลยเหรอ
เต็มร้อยเลย
โอ้
อืมเพราะความจริงต้องเป็นความจริง
เยี่ยมเลยคุณลุงงั้นวันนี้ขอบคุณมากๆนะฮะจากรายการของเราที่คุณลุงเปิดบ้านเปิดสวน
อืม อ่าเที่ยวเที่ยวเลย อืม
ให้ได้เข้ามาถ่ายทำเลยวันนี้เราก็มีของที่ระลึกจากรายการเป็นเซตผลิตภัณฑ์มอบให้กับคุณลุงเลยนี่คุณลุงรับไปเลยมาเดี๋ยวบัสถือให้ตรงนี้นี่นะ
ครับ
มีเพียวพาวเวอร์เพียวกู๊ดนะซุปเปอร์เพียววัคซีนพืชวิตามินพืชเพียวผงยังไม่เคยใช่ไหม
ใช่ยังไม่เคยใช้
เดี๋ยวลองใช้ ผสมไปพร้อมกันได้แล้วก็
แต่ทุกตัวของบริษัทเพียวนี้
ดี
ไม่ผิดหวังอ่ะ
นะแล้วก็มีนี่อีกตัวหนึ่งเพียว เอ็กซ์ ป้องกันโรคแล้วก็แมลงฉี่กับมะนาวได้เลย
ครับ ครับ
นะครับให้ไปเลยคุณลุงขอบคุณมากๆนะครับอ่าสุดท้ายเลยนี่
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวฝากของตรงนี้ไว้ก่อนให้คุณลุงถือปิดรายการเลยตัวนี้คุณลุงดูรายการเราใช่ไหม
ครับ
มันจะต้องมีประโยคปิดรายการ
อีก
จำได้ไหม
อีกขวดนะเหลือขวดเดียว
โอ้ เดี๋ยวคุณลุงบอกว่าขวดเดียวไม่พอมีขวดไหมมีขวดไหมอ้าวไม่ได้เอาที่คุณลุงใช้
เห็น เห็นถือสองขวด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวได้เห็นหน้าคุณลุงในรายการด้วยเออเดี๋ยวจะเปิดออนเยอะๆเลยอ่ะถือคู่กับ เพียว พาวเวอร์ ละกันนี่อ่าหันหันโลโก้ออก
นะ
โอเค อ่ะงั้นเรามาปิดรายการกันดีกว่าถามว่าถ้ามีคนแถวนี้ผ่านไปผ่านมานำผลิตภัณฑ์ตัวอื่นให้ลองใช้จะใช้ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
อย่างนี้ต้องทำยังไง
อย่างนี้ต้องเพียวอย่างนี้ต้องเพียวอย่างนี้ต้องเพียว
เพียวเพียวเพียวต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียว เพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียวเพียวเพียวต้องต้องเพียว